เฮ้ย ไอเราก็เก่งนี่หว่า เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Titan Souls นะครับ เป็นเกมที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นเกม Souls-like อ่ะ ที่แบบว่า ถ้าเราโดนตีเราก็จะ ตัวแตก ใน one hit แล้วเราก็ต้องน่าจะต้องตบบอส กี่ตัวก็ไม่รู้ผมลืม ไป เล่นกันเลยดีกว่า เข้าไปที่ save แรก และกด start โอ้โห ว่าแต่เราเล่นยังไงเนี่ย เราไม่มีจอยอ่ะ อุ้ย ธนูและกระสุนและดวงวิญญาณ และตัวเรา และ รวมร่าง โอ้ กด C เพื่อยิง อ๋อ สามารถกด C ค้างเพื่อ ดูดกระสุนได้นะครับ เรามีปุ่ม X กับปุ่ม C ให้ใช้ แล้วก็ลูกศรเพื่อเดิน นี่คืออะไรนี่ เฮ้ย อ๋อ ยิงเหรอ คืออะไรอะ คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มีดวงตา เฮ้ย ขอผ่านไปหน่อยดิ เออ ผมว่าสามารถ ใช้กระสุนเป็นโล่กัปตันอเมริกาได้ อุ้ย จุ๊บเลยอุ้ยจุ๊บเลย กิ้ง กิ้งหลุนหลุนกิ้งหลุนหลุน จงเปิดประตู ฮะ เหมือนจะไม่ยากนะ ถ้าเรายังไม่เจอบอส อันนี้น่าจะเป็น safe นะครับ โอ้ย ติดอะไร จงเปิด อ๋อ <coughs> ถ้าให้ผมเดาวันนี้น่าจะเป็น ประตูของบอสแต่ละตัวนะ เฮ้ย เราสามารถ ปิ้ว มาบอสตัวแรกเลย เฮ้ย เสียงอะไร ใครเคาะอะไรเนี่ย เออ บอสตัวแรกเป็นสยาม ยาม เอ้ย เอ๊ะ แปลกๆนะ ทำไมมันถึง แยกล่าง เอ้ย เดี๋ยวยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ดูดมา ดูดมา อย่าเข้ามาใกล้ เอ้ย ทำไมมันยิงไม่โดนเลยวะ เอ้า ต้องฆ่าตัวไหนก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ นี่โดน ตายเลย โดนน้ำมันเหนียก อืม มันน่าจะต้อง ฟังเสียง เอ้ยไม่โดนอะ เอ้ยอ๋อมันโดดแล้วมันหลบด้วยนี่ว่าหลบกระสุน เอ้ย อยาอยาอยาจะจะจะ โอ้โหมันโดดหลบ อยาอยาอยา อยา อ้าว ผมว่าผมว่าเราเราเราไม่ผ่านหรอกวะ วันนี้เล่นไม่ผ่านหรอกเชื่อผมดิ เราควรจะต้องยิงตัวที่เป็นตัวที่มีแกนกลางหรือว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออ เออ เอาจริงละ เออไม่โดน เออ มันมากเกินไปอย่า กระสุนมานี่ เออ เออสวยหัวใจมันออกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเออ เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้โหอ๋อเยาเยา โอ้ จะผ่านอยู่แล้ว นี่จะผ่านอยู่แล้ว ถ้าเรามีจอยเราจะเก่งกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เราไม่มีจอย เอ้ย ดูมาดูมาเฮ้ยโอ้ใช้อย่างนี้ได้ด้วยเหรอเฮ้ย เฮ้ย อ้า โอเคผมรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราดูดธนูกลับมาแล้วผ่านตัวมันก็จะทำ damage เหมือนกัน โอเคถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดี โอ้ยจบจบจบโยโยโย โอ้ไม่โดนได้ไงวะ โอ้โหไม่โดน อ่า อย่า เออ อย่ามาใกล้นะฮะ โอ้แม่งเอ้ยไม่โดนเลย โอ้ แปลกแปลก แปลก โอ้ยติดหนืด แม่งเอ้ย เอา ตอนแรกมันก็เล่นง่ายนี่นาเกมนี้ แต่ตอนนี้มันกลายเป็น เรื่องยากไปแล้วล่ะฮะ เออ แม่งเอ้ยเรา โอ้โห สวย ผมจะพยายามยิงให้โดนแค่ โอ้โหโดนหลบ อ้าว แม่งเอ้ย เอ้ยสวย เฮ้ยสวยสวยสวย ไป ตายแล้วมึงเอ้ยกู โดนที โดนสวย สวยฮะทุกคน เราผ่าน บอสตัวแรกมาได้แล้วครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว ดูดเข้ามา โอ้ย First Blood Slay a Titan เอาว่า ว้าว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 เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา ได้พลังใหม่เหรอ ยิงได้สองนัดปะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉัน ก็ยิงได้นัดเดียวนี่ว่า เหลือแค่ดูดวิญญาณไททันมา เฮ้ยเราจบบอสตัวแรกในเวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะฮะทุกคนถือว่าทำได้ดีนะ มาบอสอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยบอสกี่ตัวประมาณแปดตัวปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออบอสตัวนี้คืออะไรกันนะเฮ้ยเฮ้ย อ๋อฮะ นักนูนักนูนักนูไปเร็วนักนู โอเคตัวนี้คือเมื่อกี้ผมเห็น skill ว้าวว้าวว้าวแถมมีเลเซอร์ด้วย โอเคต้องยิงที่ตานะครับ แม่งเออ โอเคมันมีการกิ้งตามแผ่น แล้วก็ เราน่าต้องยิงเข้าที่ตามัน ซึ่งเราต้องใช้สมองนิดนึงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากเลย อันนี้จะใช้สมองเนี่ย เออต้องปลุกมันก่อน เอาจับ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งพูดไปว่ามันมีเลเซอร์ด้วยแต่เราก็ยังเอาตัวเราไปโดน แปลกแปลกแปลก เอา โอ้โหมันไม่เปิดอ๋อโยโย่เกือบแล้ว ยากว่ะ ไปไกลหน่อยแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ ฮะ ทีเดียวล้มเลยเหรอ เฮ้ย ไอเราก็เก่งนี่วะ เอาวะดูพลังกันอีกแล้ว ตุ้มเกิดเป็นโกโก้คันช์ เฮ้ย ไอเราก็เก่งนี่ว่ะโถ่เอ้ย นี่ไปตัวนี้กัน เออ มาแล้วเชียว มานี่ธนู ตัวนี้คือตัวอะไรกันนะ เฮ้ย โอ้โห ทุกครั้งไป ที่เราจะต้องโดนแบบนี้ แต่จากที่เห็นเมื่อกี้อ้าวตรงนี้ปีนได้ด้วยเหรอ มีอะไรอ่ะ เฮ้ยในนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่มีอะไรนี่ว่าหลอกกัน แต่จากที่ดูเมื่อกี้นะครับมันคือแบบว่าสไลด์อ่ะสไลด์หนอนอ่ะเพราะงั้นถ้าเรายิงจากมุมนี้ ใช่ครับมันมันสไลด์ได้ด้วยครับทุกคน ใช่ครับ อ่า เฮ้ย แล้วที่ผมรู้ตอนนี้ก็คือ ธนูเรายิงยิงไม่เข้านะครับอาจต้องใช้ อย่างอื่นในแมป ซึ่งผมคิดว่า อาจจะเป็นไอ้ตุ่มๆนี้นะ ผมรู้แล้วถ้าเหยียบเนี่ย โอ้โห เฮ้ย อ่าฮะถ้ามีคนเหยียบไฟไฟจะขึ้นใช่ไหม แม่งเอ้ย ทำยังไงดีวะเนี่ย ไม่ได้อ่ะต้องต้องรอให้เหยียบไฟอ่ะมา แล้วเราถ้า อ้าว ผมกำลังคิดว่า งั้นเราอาจต้องเอ่อ อาจต้องโยนธนูทิ้งไว้ก่อน เข้าใจที่ผมพยายามจะสื่อปะ เก๋กูด เหมือนกับว่าถ้าเราโยนธนูทิ้งไว้ใช่ไหมแล้วก็ เราก็แบบว่าให้มันมาเหยียบ เพื่อที่เราจะดึงธนูกลับไป ไม่เก๋กูดเลยวะ เราโดนไฟเผาได้ปะ อ๋อทำไมตัวนี้มันยากแท้วะ
Five minutes later.
สวยฮะทุกคน อ้าวมันเปลี่ยน pattern มันเปลี่ยน pattern มันเปลี่ยน pattern โอ้โห อุตส่าห์ละลายน้ำแข็งได้ เราก็อุตส่าห์ละลายน้ำแข็ง ได้นะแต่มันยังไม่พอ ละไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน ผมมั่นใจว่าผมยิงโดนนะ ไอ้ดอกแรกเมื่อกี้ แต่ว่ามัน มันไม่ตายอ่ะ คือต้องใช้ไฟยิงเหรอ ถ้าใช้ไฟยิงนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะ คือตอนนี้นะทุกคน ผมว่าเราสามารถเคลียร์น้ำแข็งได้อย่างง่ายแล้ว แปลกๆ เฮ้ยรายการเคลียร์น้ำแข็งมันยากขึ้นอีกแล้วล่ะ โอ้โห สวย สวย เต็มหัวไปดิน้อง น้องหมอง ขออนุญาตดูดวิญญาณนะฮะ ขออนุญาตเลย ฮะ สบายสบาย โอ้ยสามารถตบได้สามบอสเลยเหรอ เราเก่งเกินไปป่ะบางที ขอดูก่อนนะ มีบอสกี่ตัว มีอีกหนึ่ง สาม สี่ สี่ เอาตรงนี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้ ใหญ่เบิ่มเบิ่ม มา อีกสักตัวจะเป็นอะไรไป เอ้า อย่างวะ ว้าวพี่บ่าว เฮ้ย มันมีการบังหน้าตัวเองวะ เอา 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 โอเค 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 มันจะมีเปลี่ยนเฟส ใช้มือ แม่งเอ้ย ตัวแตก โว้ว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  ธนูอยู่ไหน ธนู ธนู ธนูโบโบ เอากันให้ตาย ไม่ให้เกิดกันเลยหรือไง มา วู้ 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 ว้าอะกดผิด มา โอ้โห โคตรง่าย ง่ายเกินอ่ะตัวเนี้ย ตัวนี้สบายเกินไปป้าบางที ไป โอ้ย กิ้งหลุนหลุนกิ้งหลุนหลุนกิ้งหลุนหลุน เอาจบเกมแล้วเหรอ ว้าว Out of frying pan แปลว่าอะไรวะ อันนี้คือจบเกมแล้วเหรอ เฮ้ย จบเกมใน part เดียวเหรอ ใช่เหรอ เก่งเกินไปเปล่า อย่าเป็นบอสอีกตัวนะ ไปกิ้งหลุนหลุนกิ้งหลุนหลุน โอ้ อะไรอะ โอ้ลิฟ จบเกมแล้วปะ ไม่เห็นมีจุด save เลยอ่ะ เดี๋ยวเราอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เด็กเยอะเลยนี่หว่า ตายแล้ว แต่บอกนะวนกลับมาที่เดิมอ่ะ โอ้ โอ้ อ๋อแสดงว่านี่คือขวาบนเหรอ ขวาบนมีอีกสามบอสเหรอ โอเค งั้น part นี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับเกม Titan Souls นะครับ เราน่าจะเหลือตีบอสอีก อีกหลายตัวเหมือนกัน มั้งนะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย